ดวงชะตาของชาวราศีเมษในปีพุทธศักราช 2568 ในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการงาน ปีพุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ชาวราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการงานอย่างมีนัยสำคัญการเปลี่ยนแปลงของดาวราหูและดาวเสาร์ส่งผลให้มีโอกาสโยกย้ายปรับเปลี่ยนงานหรือได้รับหน้าที่ใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย หรือการเจรจา จะมีความโดดเด่นและส่งเสริมความมั่นคงในหน้าที่การงาน ด้านการเงิน ในปีนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์การหมุนเวียนเงินที่สูงขึ้นการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบจะช่วยให้การเงินเป็นระบบระเบียบนอกจากนี้ยังมีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ หรือขยายธุรกิจ แต่ควรระวังการให้ผู้อื่นยืมเงินเนื่องจากมีโอกาสที่จะไม่ได้รับคืนหรือทวงถามได้ยาก ด้านความรัก ดวงความรักของชาวราศีเมษในปีพุทธศักราช 2568 มีความสัมพันธ์กับการทำงานมีโอกาสพบรักกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังที่ดวงความรักจะสดใสเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้วควรใส่ใจ และหาเวลาให้กันมากขึ้นเพื่อป้องกันความไม่เข้าใจที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงาน ด้านสุขภาพ ชาวราศีเมษควรใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษในปีนี้ความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอและการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุลอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพการรักษาสมดุลในชีวิตประจำวันด้วยการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และการผ่อนคลายอย่างเพียงพอ จะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพ เคล็ดลับเสริมดวง เพื่อเสริมดวงในปีพุทธศักราช 2568 ชาวราศีเมษควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับพระราหูเช่นการถวายของ 8 หรือ 12 อย่างหรือสวดมนต์บทพระราหูนอกจากนี้การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นการถวายเทียน หรือหลอดไฟ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ข้อโดดเด่นและข้อควรระวังของชาวลัคนาราศีเมษในปีพุทธศักราช 2568 ข้อโดดเด่น 1. การงานก้าวหน้าและเติบโต มีโอกาสได้รับความก้าวหน้าในการงานอาจได้เลื่อนตำแหน่งได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรือมีโอกาสขยายธุรกิจของตัวเอง 2. โชคลาภและทรัพย์สิน มีโอกาสได้รับโชคจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือรายได้จากแหล่งใหม่ๆ 3. พลังงานและความมุ่งมั่นสูง เป็นปีที่มีความทะเยอทะยานสูงมีแรงผลักดันให้เดินหน้าสู่เป้าหมาย 4. ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน อาจได้รับความช่วยเหลือจากเจ้านายหรือบุคคลที่มีอำนาจ 5. ความรักสดใสสำหรับคนโสด มีโอกาสพบรักกับคนที่เข้ากันได้ดีโดยเฉพาะจากแวดวงการงานหรือกิจกรรมสังคม ข้อควรระวัง 1. ความเครียดและความกดดันจากการทำงาน มีโอกาสเผชิญกับความเครียดจากภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น 2. การตัดสินใจทางการเงิน แม้จะมีรายได้ดีขึ้นแต่ควรระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง 3. ปัญหาสุขภาพ ควรระวังโรคเกี่ยวกับความเครียดระบบประสาทและกล้ามเนื้อ 4. ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง อาจเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน หากไม่ระมัดระวังคำพูด 5. ความรักของคนมีคู่ อาจเกิดปัญหาจากความไม่เข้าใจกันควรเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้น ในปีพุทธศักราช 2568 ชาวราศีเมษ 13 เมษายน 14 พฤษภาคม จะได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนย้ายของดาวเคราะห์หลายดวงซึ่งส่งผลต่อชีวิตและโชคลาภของคุณดังนี้ ด้านชีวิต ปีนี้เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในหลายด้านคุณอาจพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการงานการเงินและความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังความเครียดและความกดดันที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้การดูแลสุขภาพจิตและร่างกายเป็นสิ่งสำคัญการออกกำลังกายสม่ำเสมอและการพักผ่อนเพียงพอ จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านเสี่ยงโชค ในปีนี้ดวงโชคลาภของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษมีโอกาสได้รับโชคจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือรายได้จากแหล่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงแม้จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ประมาทนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นยืมเงินเนื่องจากมีโอกาสที่จะไม่ได้รับคืนหรือเกิดปัญหาตามมา เคล็ดลับเสริมดวง การทำบุญและบริจาค การทำบุญหรือบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้จะช่วยเสริมดวงโชคลาภและความเป็นสิริมงคล การสวดมนต์และนั่งสมาธิ การสวดมนต์และนั่งสมาธิเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างพลังบวก และความสงบในจิตใจ การสวมใส่เครื่องประดับเสริมดวง การสวมใส่เครื่องประดับที่มีความหมายดีเช่นหินนำโชคหรือเครื่องรางเสริมดวงจะช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต ในปีพุทธศักราช 2568 ชาวราศีเมษ 13 เมษายน 13 พฤษภาคม มีแนวโน้มที่ดีในด้านการค้าขายและการทำธุรกิจ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการค้าขายและการทำธุรกิจ โอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือขยายธุรกิจที่มีอยู่โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเช่นการกีฬางานราชการที่ต้องสอบแข่งขันหรือธุรกิจด้านอุตสาหกรรมพลังงานก่อสร้างและขนส่ง ความสำเร็จจากความกระตือรือร้นด้วยนิสัยที่กระตือรือร้นและเด็ดขาดชาวราศีเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จในการสำรวจโอกาสใหม่ๆ และขยายธุรกิจความมั่นใจและความมุ่งมั่นจะเป็นกุญแจสำคัญในการพิชิตความสำเร็จ การพัฒนาความสัมพันธ์ทางธุรกิจ การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญเครือข่ายความสัมพันธ์ที่กว้างขวางและมีคุณภาพ จะช่วยให้ธุรกิจเติบโต และมั่นคงยิ่งขึ้น การเรียนรู้และปรับตัว การอัปเดตความรู้และติดตามแนวโน้มตลาดจะช่วยให้ชาวราศีเมษนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปปีพุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ชาวราศีเมษมีโอกาสที่ดีในการค้าขายและทำธุรกิจการใช้ความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและลูกค้าจะช่วยเสริมสร้างความสำเร็จในธุรกิจของคุณ